ขอเสียงให้พี่ไบร์ทวชิรวิชญ์หน่อยครับ
ขอเสียงให้กับวินเมธาวินด้วยครับ
โอ้โห part เมื่อกี้นี้เราเตรียมตัวกันแบบว่าสุดสุดชีวิตเลย
เสียเวลาที่สุดแล้วล่ะจากการซ้อม
จริง part เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกทุกคนไปนะครับว่าคือจริง ๆ เราอยากจะทำอะไรที่พวกเราไม่เคยทำอย่างที่บอกนะครับผมอย่าง2 ปีที่แล้วเนี่ยมี Global Live ใช่ไหม อย่าง Global Live เนี่ยผมเล่นเปียโนพี่เล่นกีตาร์
Global Live ใช่ ใช่ครับ
ใช่ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยน มุมมองให้ทุกคนเห็นอีกภาพหนึ่งของพวกเราสองคน
ถูกครับ
ใช่
ชอบไหมครับ เหนื่อยมากเลยนะสองโชว์เนี้ย
พี่วอนเหรอ
ฮะ
พี่วอนเหรอ
อ้อนเลย
<laughs> เพื่อนเหนื่อยเลย เฮ้ยแต่ผมมีคำถามทำไมถึงเลือกเปียโน
อะไรนะ
ทำไมถึงเลือกเปียโน
เพราะว่าถ้าตีกลองร้อนๆแสนเปาก็จะแปลกๆไม่ใช่ไง มันก็ต้องเป็นเปียโนถูกแล้ว
เออใช่ จริงๆต้องเปียโนเปียโนคือเข้ากับเพลงนี้มากแล้วยิ่งแบบ
ใช่เฮ้ยแต่คุณเท่นะผมชอบมากเลยแบบ เราไม่เคย เราไม่เคยเห็นคุณโซโล่กีตาร์มาก่อนแล้วมันแบบ กีตาร์ก็เหมาะกับคุณเหมือนกันนะจริงๆคุณน่าจะเป็นสารวัตรนะเนี่ย
เอ้ย งั้นเราทำแบบภาคสองแล้วสลับบทกันไหม
แต่ดีนะประทับใจประทับใจ
ไม่คือตอนเตรียมกีตาร์นี่ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบเราก็ไม่เคยแบบโชว์โซโล่กีตาร์ที่ไหนมาก่อนเลยแล้วแบบพอรู้ว่าแบบเฮ้ยอยากจะทำนี้ก็แบบเตรียมตัวแบบเรียนกีตาร์มาตั้งแต่2-3
อืม
เดือนก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงจริง มันไม่ง่ายนะมันไม่ง่ายจริงๆกับสิ่งที่วินเล่นเมื่อกี้แบบ ขอเสียงปรบมือดังๆให้วินอีกทีได้ไหมครับ เมื่อกี้เรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์แรกแล้วกันเป็นเซอร์ไพรส์แรกมันยังมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลย
ครับ เป็นแบบ feel น้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้มแบบ appetizer yeah
appetizer เอ อ
แบบเพิ่งเริ่มอันนี้เพิ่งเริ่มจริงๆเรายังมี song list ยังมีเซอร์ไพรส์ยังมีโชว์ ที่สนุกสนุกอีกมากมายอยากให้ทุกคนไปจอยต่อกันในวันนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเพลงเยอะ ไปต่อเลยไหมจะได้ไม่เสียเวลา
ได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปสู้กับเพลงต่อไปกันเลยครับ
ไปสนุกกันต่อครับ